บ
เอา
ครับเมื่อนี้ก็มาพบว่าพอกันครับเฮาสองคนคือเก่า
ครับ
หลังจากที่ห่างหายไปโดนนี่เฮาบ่ได้เว้ากันโดนเนาะ
หลายมือแล้วเด้เนาะ
โอ้ยหลายมื้อมากบ่ได้เว้ากันโดนผู้ใดก็แล่นถ่ายทำคลิป อ่า ไปคนละทางนะ
ครับ
เอาคลิปมาแบ่งกัน นะเอาคลิปมาแบ่งปันกันวันต่อแต่บัดนี้มื้อนี้ก็เลยมีที่เด็ดมาเว้าสู่ฟังในส่วนของ เลขอาจารย์ไข่เม็ดเดียวหรืออาจารย์เขมรหรือกลับเนาะ
ครับผม
อ่า บัดนี้ผู้ที่ เกาะติดเราอยู่ในตอนนี้นะเนาะ เป็นจังไหนมันโค้งสุดท้ายนี่อีกสองมือที่เลขออก สองมือหรือมือเดียวมือเดียว มือเดียวต้องมือนี่สิบสี่มือสิบห้ามือสิบหก
มือมือวันที่สิบห้าครับมือมือฮื้อครับมือฮื้อเลขออก
มือเดียว อืมมือเดียว
ครับก็มือก็กว้างเราไปเอา
เออเอามือกว่าโอ้ยจำมันก็ไล่เอาเนาะแค่มันอยากชนะแห้งเนาะ
ใกล้แล้วหอนเวลาไล่เอารถ มีความเคลื่อนไหวดิ
บ่
แมนครับ บ้า
ให้ว่าเจ้าบ่ได้หนีออกจากกำแพงวัดจักเตียเลยให้ว่าข้ยับออกมาแล้วโทษรถ
โอ ย ไปสู้มือ
<laughs>
ไปสู้มืออีหลี
บ่ไปซุเมืองไหนนะติดอยู่แก่วัดเนาะ เออ
มานี่ ล่าสุดนี่ดิ ทุกงวดก็เป็นแบบนี้
ทุกวันว่าเป็นแบบนี้เพราะว่าหยังสิเว้าสู่ฟัง
ครับ หึ
เพราะว่าเลขเล่าไฟเขาเมื่อนี้น่ะเขาเขาสองมือแล้วเด้
เอาบ่ ถือว่าวันนี้
โอ้ถือมาเนาะ
บ่
เปลี่ยนผู้ให้เลขบ่ถือเลขก็จักสิว่าจังไดแล้วเนาะ
โอ้ย โอ้แต่ว่าแน่นอนนี่เลขเล่าสาย บุญพารวย
เอาก็บอกแล้วไม่ธรรมดา
เมื่อวัน จันทร์เมื่อวันจันทร์
ปล่อยสองมือเข้าสองมือ
เมื่อเมื่อวันจันทร์ให้อย่างนะ อ่า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
กับหนึ่งหก
กับหนึ่งหกเนาะ
อ่าเน้นไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งหกสองหางแตกบนล่าง
ครับ ตัวรูดนี่คือหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับข้อเล่าอย่าพลาดนะครับแต่ว่าผมผมจิไม่ได้ลงคลิปเด้ช่องผมผมไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าผมมาลงไว้ทั้งเพจ
ครับ ครับ อื
เพจ เฟซบุ๊กผู้ใดก็มาตามเลยเพจ
ม ครับ
เฟซบุ๊ก
ครับ
อ่าบุญพาโชคเนาะแต่ว่าให้สังเกตได้ไงเฟซของแท้นะครับของแท้เนี่ยหน้าเพจที่เป็นหน้าผมแต่ว่า background ด้านหลังเนี่ย ที่เป็นรูปลูกกับเมียคือครอบครัว
อืมครับนั่นคือของแท้
อันนั้นของแท้กันคันพิจารณาผมบ่ว่าเพ่แว่อยู่หันบ่แม่นไม่ใช่ของแท้
ครับ อืม ครับ
ของแท้มีหน้าผมวงกลมมังกล้อง
ครับ
แล้วก็ด้านหลัง background ภาพพื้นหลังล่ะเนาะเป็นรูปครอบครัวลูกเต้าผมแล้วกับเมียผม
ครับ ครับ อืม
เท่านั้น
ครับ
เออ
เอา พูดถึงเล่า วันจันทร์ครั้งแรกที่ลง
นี่
แตก
แต่ตัวนะให้หนึ่งหกกับหนึ่งเก้านะ
ครับรูดหนึ่งตัวเน้นคือหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าแตกเมื่อนี้ให้รูดยัง
แมน เมื่อนี้ให้สองสี่ลวดสี่
ให้รูดสี่ชุดรวย
ชุดรวยนั่นแหละความหมายเรื่องของเรื่องนะมันเข่ามันเข่าชุดรวยเขาอ่า
ครับเข้าชุดรวยเลยเม็ดเดียวเลยที่ว่าอยู่ในชุดรวยนะ
ครับผม แมนเม็ดเดียวก็แตกไปเลย
ครับ
เพราะว่าการ ชุดกันว่าเขา
ครับชุดกันว่าเขากับเขาชุดรวย
เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อนี้เลขเบิ้ล
ครับ
อืมสองสองสองเนาะเลขเนาะ
ครับ ที่จริงถ้ามันพอออกสองสองสองนี่มันสิออกสี่สองเก้าสี่เลย
พูดแล้วความหมาย เตะเข้าประตูอยู่ของ อ่า
โอ้ก็ออกสี่สองเก้าสี่ว่านี่โอ้ย
อืมนั่นแหละ
แตกตึมเลย
แตกตึมเลยแตกฮอดสี่โต
ครับ เออ
เอออ่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับหาเว้านี่มาเว้าเรื่องอาจารย์ไข่ต่อจะ
ครับ
ผมเว้าสู่ฟังซื่อดอกผู้ใดอยากติดตามปัจจุบันเอาบอกเลขเล่าคือไปเห็นลงคลิปทั้งช่อง YouTube เพิ่นว่าเพราะว่า
ครับ
เลขเล่าเนี่ย อ่าผมสิไปลงทั้งเพจเนาะ
ครับ
ช่อง YouTube นี่ถือถือว่ามันเป็นช่องใหญ่ผมก็บ่อยากลง
ครับ
ซี่มั่ววันต่อไป เอออยากให้ เอฟ ซี ไปติดตามทั้งเพจโลดจริงๆนะเอ้า
อืม เอาบาดนี้เข้ามาบอกถึงเรื่องของเลขอาจารย์ไข่ครับผม
ในส่วนเลขอาจารย์ไข่ ครับผม
เอาตั้งแต่เริ่มต้น
เริ่มต้นเราสู่ฟังเลย
ครับอาจารย์ไข่มีตัวเลขปล่อยออกมาทั้งหมดสามหาง
สามหาง
ครับ อ่าสองเจ็ด
สองเจ็ด
ครับจิ้งจกสองตัว
จิ้งจกสองหางเอาใหม่
อ่า
บ่
มานี่ก็หลังจากนั้นเนาะอาจารย์ก็ ฝันว่ามีคนเอาไข่มาให้ หกสิบสามฟอง
หกสิบสามฟอง
ครับเลขตัวที่สองที่ปล่อยออกมาคือศูนย์หกสาม
สูงหกสาม
ครับศูนย์หกสาม แล้วก็ ต่อมาคือ อ่าศูนย์หกสามเนี่ยฝันว่ามีคนเอาไข่มาให้นี่คือฝันสองขึ้นสอน้
โอ ฟันนี่คนเอาใครมาให้สองขึ้นซ้อน
ครับ แมน ครับ
โอ้ยหัวเจ้ายิ่งกว่าเมมโมรี่
น่ะ
รายละเอียด
ติด ติดก็ติดเด้
โอ้โหสุดยอดนะ
ครับก็ติดติดแบบปานกาวตาช่าง
อ่าข่อยยังคืนบ่ออกเลยได้ว่าเรานั่นอีหยังแน่
ค่าก็กาวตาช่าง
ข่อยเอาเจ้าตัวเลขปัจจุบันเนี่ย
มานี่ อ่าคืนแรกนี่ผู้ชายเอามานะครับผู้ชายเอาไข่มาถวายหกสิบสามฟองคืนที่สองผู้หญิงเอามาถวายหกสิบสามฟอง
อ่า อ่า ผู้หญิงมาสาม
ครับ
มาสามคนเนี่ย
ครับผู้หญิงมาสามคนผู้ชายก็มาสามคน
อ่าผู้หญิงมาสามคนครับ
มานี่ เลขชอบส่วนตัวของอาจารย์ไข่ นะเลขชอบส่วนตัว
สามแปด
ครับสามแปด
เฮ้ย น่ะเห็นบ่
สามแปดนี่มีที่ไปที่มาคือ
ครับผม
ปูเพิ่นว่า เพิ่นเหยียบสองเกียรอีกแล้วงวดนี้
เกียบสองเจ็ด
ครับแต่เหมือนเดิมครับไม่รู้ว่าเหยียบให้ออกหรือเหยียบไม่ให้ออก
โอ้เจ้าคือประถามเพิ่นจัน
อ่าทางอาจารย์ไข่เพิ่นกับบ่ฮู้คือกันเนาะ
อืม
เอาปูปูบุรีรัมย์โทรมาครับผมอันขออนุญาตจะเข้าก่อนเด้อปูอัดคลิปก่อนครับ พอดีนัดกับปูบุรีรัมย์ไว้
อ่า ว่าที่สัมภาษณ์เรา
เพิ่นสิเน้นมื้อนี่
โอซีเนน
ครับปูบุรีรัมย์
ปูบุรีรัมย์
งวดเมื่อที่แล้วสามสองแตกตึม
โอ้บ่
ครับปูบุรีรัมย์โทรมาแล้ว
อ้าวก็เชื่อมบลูทูธเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งรถบ่ได้บ่ อืม
<laughs> เดี๋ยวเข้าจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวสิโทรหาปูบุรีรัมย์เพิ่นสิมาเน้นให้ว่าสิเน้นตัวใด
โอ้ อ่ะโอเค
เอา คราวนี้ <laughs> เดี๋ยวเข้าจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวสิโทรหาปูบุรีรัมย์เพิ่นสิมาเน้นให้ว่าสิเน้นตัวใด
โอ้ อ่ะโอเค
เอา คราวนี้เลขชอบส่วนตัวของอาจารย์ไข่สามแปดครับปูเหยียบสองเจ็ด
สามแปด แน่นิ่งๆ
แต่ครับเพิ่นบอกว่า อย่าลืมสามแปด
เนี่ยอย่าสองเจ็ดแต่ว่าอย่าลืมสามแปด
อ่า
เอ๊ะข่อยเริ่มสิจับส่วนแล้วข่อยไปนอนกันเด้อบัดเด้อ
<laughs> คือประมาณว่าก็ เพิ่นก็ยังอยากบังอยู่น่ะ
อื
คือจะบ่บอก
ม
คือบ่บ่ให้แจ้งปานใดแหม
อืมเพื่อ
จำได้บ่ที่บอกว่าครับ
แม่น
เนาะ
อืม
อ่าให้เก็บกินแขนงเพิ่นว่า
เนี่ย
ประมาณนั้นครับ คราวนี้ครับ หลังจากนั้น สามแปดนี่น่าจะเป็นล่างเนาะ สามแปดกับสองเจ็ดเนี่ยถ้ามาจะมาล่าง
ครับผมมันเป็นจังซี่จังจังงวดก่อนนี่เนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขเลขเลขปู่บอกเด้
ครับ ครับ
เพิ่นกันบอกว่าเลขปู่บอกมันสิหลายโตเป็นเลขปู่หลายโตว่าซั่น
ครับ
เราก็เลยมาเว้าว่าเป็นเลขชอบเด้
เลขชอบส่วนส่วนตัว
แปดสามนี่ อ่าเลขชอบส่วนตัวแปดสามเอาว่าแปดสาม
ครับผม
งวดนี้ไก่สังเกตบอกตัวเข้าอยู่แล้วสามแปดบัน
อืม ครับ สามแปด
ชอบส่วนตัวเด้
ชอบส่วนตัว
นี่ให้เล่งไปตัวนี้ล่ะ
ครับ
เนาะ
เร่งแล้วมันวะ
ประวัติที่ซ้ำร้อยบ่ซ้ำร้อยก็เดี๋ยวมาดูกันงวดนี้ล่ะแม่นบ่
อ่า ครับสองเจ็ดกับสามแปดเนี่ยก็คือเน้นไปข้างล่าง
ครับผม
ส่วนศูนย์หกสามนั้นเป็นบน
ครับผม
อ่ะ เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งซะต่อไป
เนี่ย
ให้เบิ่งรถเพราะว่าเป็นตัวเลขนี่
บ่ โอ้เออเอาเอาให้
นี่
เอฟ ซี เบิ่งเอาว่าเบิ่งให้แน่เด้อพูดอยู่หน้ากล้องก็ได้เปลี่ยนไดเห็นชัดเจนบ่ อืมโยกไปทางไหนย้ายไปทางไหน
นะครับศูนย์หกสามแต่อาจารย์บอกว่าถ้าหลักร้อยถ้าชอบส่วนตัวก็คือแปด
อันนี้คือล่าสุดแล้วบ่นี่
บอเวลาสุดดิอันนี้เราเท้าความสู่ฟังนี่
บ่
นี่คือเท้าความสู่ฟัง
โอ้ยข้อยก็ว่ามันล่าสุดเนาะ
ครับอันนี้คือเท้าความสู่ฟัง นะครับแต่คราวนี้
ยัง ยังบ่ยังบ่ทันสรุปแม่นบ่นี่
ยังนี่
โอ้โห เอาเว้าต่อซั่น
ครับ นี่คือก่อนหน้านี้ ส่วนล่าสุดวันนี้ครับ
อืม โอ้
ล่าสุดวันนี้
ยังไม่บอกซะบ่
เมื่อ เมื่อขึ้นบ้านอาจารย์ไข่ฝันอีกแล้วครับ
อุ้ยฝันอีกแล้ว
ฝันตัว
ว่าช่างเปลี่ยนเจอคือฝันนำฝันนี่เนี่ย
นี่ล่ะครับเกิดเลยมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของตัวเลข
อืม
มาอีกแล้ว
เลขเปลี่ยนเลย
แมน
เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยบ่เปลี่ยนเปลี่ยนมีติดซุ่มเก่าอีกจักหน่อยบ่
เปลี่ยนหน่อยนึง
เปลี่ยนหน่อยนึง
มาอีกแล้ว
บ่
คนมาถวายไข่อีกแล้วคนฝันน่ะ
แน่ มาถวายใครอีกแล้ว
มาถวายไข่อีกแล้วครับ
แม่จังไหนซื้อแต่ใครมาถวายคือบ่ซื้อแนวอื่นเนาะ
ก็สงสัยอยู่คือกันหรือว่าสิมีศูนย์หรือจังไหนคือเป็นอย่างที่เอาตะไคร่มาถวาย
อื ม เอาสิ ลองว่ามึงรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงในลักษณะใดเพราะว่า ตัวที่ข่อยซื้อแล้วข่อยสิได้ไปหาขายทั้งอื่นนะ
โอ้
ข่อยซื้อไว้แล้วเออข่อยสิได้ไปหาขายออก
เอาสั้นบ่ บ่
คันบ่เปลี่ยนท้ายเหลือก็หีฟ้าบอกกันแต่เนิ่นๆตัวนั้นสิออกตัวท่านเนาะเฮ้อ
บาดนี้ ผู้ชายดีมากเอาใครมาให้
มานี่
ครับ
คือจังขึ้นเลย
ครับ
อืม
แต่ ไม่ได้เอามาหกสิบสามฟองเหมือนเดิมครับคราวนี้
เอามาจากฟัง
เอามาสามสิบหกฟองครับ
เอามันก็เลขตัวเก่าที่ตลาดน่ะ
ตัวตัวเก้าเอามาหกสิบสามฟองดิ
อ่า
บาดนี้เอามาสามสิบหก
มันอันเดียวกัน
ฮะ
มันอันเดียวกัน
อันเดียวกันบ่
ซื้อเลขบ้ายังซื้อบ่กลับเนาะก็สิซื้อบ่กลับอยู่บ่เลขเนาะ
แต่มีแต่อีกดิ
มีแต่อีก
เอาอาจารย์นั่งอยู่เทิงกุฏิ
อ่า
เขาเอิ้นลงมาบาดนี้
เขาเอิ้นลงมาตีไปเรื่อยเลขล่างฟันเลยพ่อพี่น้องครับจัดการไป
เพิ่นว่าสิรับใครอยู่เทิงกุฏิเขาว่าอาจารย์
ครับ
ลงมารับข้างล่างบ่ให้รับเทิงกุฏิ
บ่
ให้ลงมารับข้างล่าง
อาจารย์คือบ่บอกข้าเจ้าโยนขึ้นไปโลด
นั่นแหละครับไข่นะบ่เป็นหกสิบสามแต่เอามาแค่สามสิบหกฟอง
ก็เป็นจับกันเนาะ
ครับเป็นตัวเลขโตกลับ
อืม
แล้วกะ ให้มารับข้างล่างกุฏิครับ
อืมอาจารย์อาจารย์เว้าสู่ฟังบ่มันว่าในส่วน อ่า เลขเนี่ยเนาะในในในส่วนเพิ่นเอามาให้สามสิบหก
ครับ
ฟองหรือว่าหกสิบสามก็แล้วแต่
ครับ
อาจารย์ตีมาให้บ่ว่า น่าสิเป็นตัวใดล่าสุด
ตีครับ
เนาะ
พระอาจารย์บอกว่าจังซี่ เปลี่ยนแล้วล่ะเลข
อืม
บ่น่าหกสามบ่น่าจะอยู่บนแล้วบาดนี้
อืม
หกสามน่าจะมาล่ะ
น่าสิมาล่าง
ครับแต่ไม่ใช่หกสามจะเป็นสามหก อันนี้คือตีตามความฝันเด้
เออ ก็
แม่นปะ
คอยก็ซื้อทั้งหกสามทั้งสามหกไว้เนาะก็สิได้ขึ้นอยู่ประมาณวางห้าสิบใบนี่ล่ะ
อืม ครับ
ไปหาขายออกห้าสิบใบ
อืม
เพราะอีกห้าสิบอีกประมาณจะสามสิบนี่เป็นสามหกอยู่
ครับ
ครับซื้อกันไว้อยู่
มานี่ หกอ่าสามหกนี่น่าจะมาล่าง
ครับ
ส่วนสามแปดน่าจะขึ้นบนคราวนี้
บ้านนี่สามแปด
ครับสามแปดสิขึ้นบนแท่น
ป้าโตสามแปดมาอาจหารแท้อย่าขึ้นบนที
เออ ครับ ส่วนสองเจ็ดเนี่ย สองเจ็ดกับสามแปดเนี่ยมันมานำกันแม่นบ่ มันมาคู่กันแม่นบ่
มาคู่กัน
คือไม่ไม่ไม่
โอ้ยอย่าว่ามาเตือนอย่ามาตัวข่อยตัวเทียบตัวเดียวเลยเลขพี่บ้ายังสิมาออก
<laughs>
ไปซิ่งกันออกซั่นบ่ ออกมันสิออกได้ตัวเดียวเท่าตัวเลขไหม
บ่ ผมหมายถึงว่า
บ่
สองเจ็ดเนี่ยเป็นตัวที่ปูเพิ่นเหยียบไว้
ครับผม
ถ้าสองเจ็ดไม่มามันบอยังงวดที่แล้วถ้าถ้าถ้าเจ็ดสองไม่มามันบอ
ครับ
มันจะมา สามแปดมันบอมันจะมาแปดสามมันบอ
โอ้ ครับผม
งวดนี้เพิ่นว่าเหยียบสองเจ็ด
ครับผม
แต่อย่าลืมสามแปด
ครับผม
เพราะฉะนั้นระหว่างสองเจ็ดกับสามแปดเนี่ยมันจะแย่งกันมาเด้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันไปบนมันก็ต้องไปน้ำกันมันก็สิไปยากกันอยู่ทั้งเทิงตัวแม่นบ่สัตว์
โอ้ระวังซิ่งกันออกวันต่อไป
แม่นกำลังชิ่งกันยังไงดินี่ระหว่างสามแปดกับสองเจ็ดนี่
ซิ่งกันออก อืม จังว่าผมมาอยู่ผมนอนฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
เป็นไหน
เกี่ยวกับเลขสองเจ็ดกับสามแปดนี่นะ
อืม
ผมเห็นสองเจ็ดนี่ ลอยมาเลยแต่ว่าพกปืนมานำดิสองเจ็ดเออ
ว่า บ่ แล้วสามแปดพกหยัง
พกมีด
บ่ ปืนกับมีดบ่
ว้ายปืนกับมีดแต่ว่าผมว่า คันย่านแพ้สองเจ็ดอยู่เพราะว่าสองเจ็ดนี่
ฮะ
ลอยขึ้นมาถือปืนขึ้นมาเลย
บ่
อืมส่วนสามแปดนี่เนาะ
ฮะ
ลอยขึ้นมาคือกันแต่ว่าถือมีดขึ้นมา
อืม แต่ว่าถือมีดดิ
เพื่อที่ไปคอยว่ามันมาประกอบกันกับนี่ล่ะมาประกอบกับเลขเจ้าเอานี่ล่ะซิ่งกันเนี่ยื
ครับ อ ม
มันจะไปซิ่งกันออกรางวัลที่หนึ่งระหว่างสองเจ็ดกับสอง
ครับ
ลอยขึ้นมาคือกันแต่ว่าถือมีดขึ้นมา
อืม แต่ว่าถือมีดดิ
เพื่อที่ไปคอยว่ามันมาประกอบกันกับนี่ล่ะมาประกอบกับเลขเจ้าเอานี่ล่ะซิ่งกันเนี่ยืมันจะไปซิ่งกันออกรางวัลที่หนึ่งระหว่างสองเจ็ดกับสองแปดสามแปด
ครับ อ ม ครับ เอ้า ปืนกับมีดนี่อันไหนไม่ที่สู้ละบัดนี้
พอกระย่านพุละสองเจ็ดพุละ
สองเจ็ดถือปืนนั่นบ่
ถือปืน
แต่ว่าสามแปดถือมีด
บ่แน่ดิคันเข่าประชิดนี่สู่สามแปดบ่ได้เด้คันเข่าประชิดวงใน
บ้าผมว่า ระหว่างปืนกับมีดนี่มันบ่มีผลดอก
ไม่มีผลมันบ่
บ่มีเลยครับเห็นบ่เห็นเห็นบ่หนังพระเอกถือมีดโจรถือปืน
บ่ บ่
เออถือมีดเล่มเดียวนี่เป็นไหนไผตาย
บ่ พระเอกดึกกันบ่
โอ้ยพระเอกดึกเอาหมดแล้วมีดปาดข้อตายไปเนี่ย
<laughs> เออเอา
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมีดกับปืนไม่มีผลเนาะ
เออเอาอันนี้ก็ว่าหัวโน้มบอลกันไปพ่อพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งระหว่างสามแปดกับสองเจ็ดจะชิงตัวเด่นเพื่อจะมาออกรางวัลที่หนึ่ง
เออ ครับ ครับ
ว่าสั่นเด้
ครับ
เนาะ
แมน
ตามวิเคราะห์ด้วยครับนี่เด้อบ่ได้ฟันธงเลยครับ
<laughs> แมนครับแมน
วิเคราะห์ครับ
แต่ หกสามเนี่ยน่าจะลงมาข้างล่างแล้วล่ะแล้วจะเป็นสามหกไม่ใช่หกสาม
ครับผม อืม
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงซ้ำนี้ในส่วนตัวเลขกันเลย
แมนครับ
อืมกะถือ
โค้งสุดท้าย
ก็ยังถือว่าเลขตัวเก่าเนาะ
แม่นครับ
สรุปเลขทั้งเบิดทั้งมวลของ อาจารย์ไข่เม็ดเดียว
ครับผม
เนาะ มีจักโตสรุปเต็มๆให้ เอฟ ซี เบิ่งดูเพราะว่า ตามเขาเอานี่บางคนอาจสิสับสนว่าเออตกลงเลขจักตัวกันแน่คือเลขหลายตัวแท้แม่นบ่ล่ะ
ครับ อ่า สุดท้ายโค้งสุดท้ายณปัจจุบัน
ครับ ครับผม
ครับเลขสามหาง นะครับ สามหกล่าง
สามหกล่าง
อ่าสามหกน่าจะมาล่างนะ
สามหกน่าจะมาล่าง
ครับผม บน สามแปดเด่น
สามแปดเด่นเลย
ครับสองเจ็ดรอง
สองเก็บรอง
ครับผม
เอ๊สงสัยมันแย่งเรียกอาวุธกันผิดมั้งข่อยว่าเนาะ ในฝันข่อย
นะครับน่าจะนี่คืออ่าสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายแล้วก็สรุปสู่
ครับผม
เอฟ ซี ฟังเนาะก็มีเอฟ
ครับผม
ซี หลายๆท่านติดตามอ่าถามไทยเข้ามาครับว่า โค้งสุดท้ายอาจารย์ไขสรุปหรือยังสรุปหรือยังครับมื้อนี้เฮากลับมาสรุปสู่ฟังแล้วครับจังไรก็ให้เอาไปพิจารณาครับผมชอบก็จัด
อืม ครับผม ครับผม ขัดก็ผ่าน
เนาะ ครับผม
ครับ
ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง
แนวทาง
เท่านั้นครับผม
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ
ครับผม เท่านี้ตัว
เอาตัวคลิปนี้ครับตอนนี้ตัว
ครับผม ครับผม
มาได้ให้เว้าจังไรเลยนะครับเด้อ
ครับ
คำเว้าบางคำอาจจะเว้าหัวน้องมนกันไปน้องพ่อพี่น้องแต่ที่จริงแท้แล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยคือของจริงแต่การเว้าคือเว้าเล่น เนาะ เว้าเว้าเล่นเว้าหัวกันไปแต่ว่าตัวเลขคือของจริง
ครับผม ครับ
อ่าชัดเจนเนาะ
ครับผม
ครับผมจะ คลิปต่อไปเนาะเฮากะสิโทรสัมภาษณ์ทั้งส่วน
ครับ ปูบุรีรัมย์ครับ
ปูบุรีรัมย์
สามสองแตก
สามสองแตก
ครับผม
ครับผมมาถ่า ฟังเบิ่งว่าปูบุรีรัมย์สิฟันตัวใดโค้งสุดท้ายและท้ายสุดเนาะ
ครับผมครับ
โอเคครับ
อ่าครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ